เฮ้ยมิกกี้ทำไรอ่ะ เฮ้ย มิกกี้ ทำไรเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยทำอะไรอยู่
เล่นอยู่พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยพอแล้วมาคุยกันก่อน
โอเค
โถ แหม่มันเล่นเกม
แป๊บกำลังอินพี่
โอ้โหแล้วก็ใส่หูฟังเนี่ยได้ยินเสียงรอบข้างไหมเนี่ย
ก็ได้ยินเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมกวนพี่ไปกัน
เนี่ยเห็นประตูไหมเมื่อกี้เดินออกไปเลยเมื่อกี้
อ๋อเห็นครับ
ปะจออ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่
ครับสวัสดีครับ
Logitech G Science Win กันดีกว่านะฮะเจอกันเหมือนเดิมครับกับผมจักรจี้นั่นเองนะครับแน่นอนนะฮะว่าเจอกันแบบนี้เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ Gaming Gear นะฮะจากทาง Logitech G ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ฮะมิกกี้ได้ลองอยู่แล้วนี่ตัวนี้เลยเป็นตัว Gaming Headset นะครับผมรุ่น G430 นั่นเองนะครับผมนี่ต้องบอกว่าโอ้โหรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวสีสันนี่ถูกใจวัยรุ่นมากเลยนะฮะที่สำคัญฮะตัวนี้เป็นหูฟังแบบแบนนะครับนี่ แบนตั้งแต่เลยเห็นไหม <laughs> ทำให้แบบว่าเวลาสวมใส่มันไม่เกะกะออกมาข้างนอกนะครับและที่สำคัญฮะตัวผ้านี่ดีไซน์สปอร์ตออกมาเก๋มากตัวด้านบนนะฮะสามารถปรับระดับได้นะครับมีไมโครโฟนด้วยมีตัวแผง control เสียงนะฮะปรับระดับได้ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ไฮเทคมากๆและที่สำคัญครับตัวนี้ฮะระบบเสียงฮะ Dolby 7.1 อีกด้วยนะครับนี่สุดยอดไปเลยเป็นไงเมื่อกี้ได้ลองเล่นเมื่อกี้นี้ดู
ก็ดีครับชอบตรงแบบ
ครับผม
ไอ้หูฟังเนี่ย
ฮะ
คือใส่แล้วเนี่ยตรงนี้มันปรับได้นะครับ
อ๋อมัน flexible ได้นะ
ก็คือ ใช่ใช่ก็คือแบบผมใส่ไปอ่ะมันขยับมาข้างหน้าอะไรเงี้ยมันแต่ละคนรูปร่างก็ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
ครับก็คือผมใส่เนี้ยมันก็ปิดพอดีเลยอ่ะ
พอดีหู
ครับและอย่างวัสดุที่ทำตรงนี้มันก็ใส่แล้วสบายครับ
ครับผมทำให้แบบไม่ปวดเลยใช่ไหมเวลาใส่นานๆเพราะเวลาเล่นเกมเนี่ยอย่างของมิกกี้ก็จะชอบเล่นเกมแนวไหนบ้างครับ
อืม ใช่ใช่ใส่ได้นานเลยผมเล่นนานมาก ครับ ก็เล่น MOBA FPS Music Game เล่นหมดเลย
อือฮึ โหนี่เล่นครบหมดเลยเนี่ยนี่เป็นเกมเมอร์ตัวจริงเลยเนี่ย
ครับครับไม่ได้ติดเกมแล้วแค่ชอบเล่นเกม
โอเคฮะก็เล่นทุกวันนะ
ครับผม ใช่ครับ
<laughs> แล้วต้องถามนิดนึงในเมื่อเป็นคนชอบเล่นเกมแบบนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าประวัติการแข่งขันเนี่ยแข่งมาอย่างโชกโชนเลยใช่ไหม
ก็พอตัวครับ
ขอตัว
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเฮ้ยไปแข่งมาได้แชมป์แนวไหนมาบ้างครับ
ก็ปี2008ผมแข่ง Audition ได้ที่2
โอ้ฮะ
ครับ แล้วก็2009ได้ที่1 แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งที่เกาหลี
ครับ อืม
ครับแล้วก็2010ก็ที่1อีก
ครับผมโอ้
ครับ 2011ที่3แล้วก็ 2012 2013ที่1
<laughs>
2 ปี
โอ้นี่เรา1 2 3 นี่ต้องอยู่แน่นอนเลย
ครับอันนี้เฉพาะ Audition ครับครับแล้วก็มี
ครับผม
Point Blank อีก
โอ้ยคนละแนวแล้วนะจาก music มาเป็น FPS
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่มาแข่งช่วงปี2012ครับปีที่ได้แชมป์
ครับผม ก็ได้แชมป์ด้วย
ครับปีที่ได้แชมป์ปี2012ครับ
ครับผม
โอเค
โอ้โห
แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งที่ อินโดนีเซียครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะฮะ เห็นได้ยินว่าโอ้โหชนะตั้งแต่ปี 2008 แสดงว่าต้องเล่นเกมแข่งเกมมานานแล้วพอสมควรเลยเนาะ
ก็แข่งปีแรกปี 2008 เลยครับ
โอ้โห แล้วอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ gaming gear ของอะไรครับ
ก็จริงๆใช้ Logitech มาตั้งแต่แรกเลยครับ
อืม
คือตอนแรกที่ผมใช้ Logitech มันไม่ใช่สำหรับ gaming โดยเฉพาะครับ คือเป็นของธรรมดาของ Logitech นะครับ
เข้าใจครับ
คือชอบแบรนด์แล้วก็ชอบรูปทรงครับ ลองจับดูแล้วมันใช้โอเค แล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยๆ คือผมก็มาศึกษาตอนที่เริ่มเล่น FPS
ครับ
ครับ ก็เลยศึกษามาเห็นเขาทำแบบของ gaming ผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดูโอ้ชอบเลย
ครับ ถูกใจเลย
ใช่
ก็เลยยิงยาวมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ จนพัฒนามาถึงตัวปัจจุบันเนี่ยครับ
ใช่ปัจจุบันก็จะมี Logitech G ออกมานะฮะทั้งเซตเลย เพราะอย่างของมิกกี้เองเนี่ยก็ชอบเล่นเกมอย่างเป็นแนว music ด้วย
ใช่
แน่นอนเรื่องของเสียงนี่มันก็สำคัญมาก
ครับ
นะฮะอย่างตัวล่าสุดนี่คือ Logitech G
430
430 นั่นเองนะครับ เสียงเป็นไงฮะที่มันได้ออกมา
ก็อย่างสเปคของมันก็เป็น 7.1 อยู่แล้วครับก็ฟังดูก็โอ้ได้อารมณ์เลยเล่น
ครับผม
music game นี่ชอบเลยครับ
ชอบเลยปิ๊งเลยแน่นอน
ใช่
ปกติเวลาหาหูฟังสำหรับเกมแนวเนี้ยแนว music เนี่ยเขาต้องเป็นหูฟังแนวเป็นยังไงบ้างอะสเปค
ก็ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็แบบได้ยินเสียงรบกวนน้อยหน่อย ครับ แล้วก็แบบฟังจังหวะอะไรอย่างนี้ครบโอ้โหฟังเพลงก็สนุก เล่นเกมก็สนุก โอเคเลย
เรียกว่าเต็มอรรถรสเลยแหละ
ครับ
คือใส่ไปปั๊บโอ้ยโลกส่วนตัวของเราแล้วใครอย่ามายุ่งเหมือนพี่ตะโกนเมื่อกี้แต่แรกไม่มีใครได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยแล้วตัวนี้เป็นไงหลงรักเลยไหมครับ
ใช่ ครับ โอ้ก็ดีเลยครับไออ๋ออีกอย่างหนึ่งไอตรงเนี้ยมันถอดมาซักได้ด้วยครับ
ฮะ อ๋อไอ้ตัวผ้านี่ใช่ไหม
ใช่เพราะปกติเวลาผมเล่นคือบางครั้งอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เปิดแอร์อะไรเงี้ยมันก็มีเหงื่อออกบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ได้ซักกับผมก็กลัวมันเลอะแต่อันนี้มันถอดมาซักได้เลย
ที่แนบหู ครับ อ๋อแล้ววิธีซักก็คือซักเหมือนกับซักผ้าปกติเลย
ใช่ครับ
อ๋อตากแป๊บเดียวก็แห้งนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ก็ดีนะ คือนอกจากคือเขาจะใส่ใจเรื่องของดีไซน์เนี่ยยังใส่ใจเรื่องของสุขลักษณะนะฮะของเกมเมอร์ด้วยนะครับผม
อ๋อจริงๆมีอีกอย่างหนึงที่ผมชอบครับ
ฮะ อะไรครับ
อุปกรณ์ Logitech เนี่ยเขาประกัน 3 ปี
อืม
พอมีปัญหาปุ๊บก็เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนของใหม่ได้ทันที
ไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเกมเมอร์มั่นใจได้ฮะเพราะปกติเกมเมอร์เนี่ยบางคนเนี่ยคือแบบนะใช้ของที่แบบเต็มที่มาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขากลัวว่าแบบเฮ้ยพอพ้น1ปีไปบางเจ้าเนี่ยประกันปีเดียว พอเลย1ปีไปพังโอ้โหต้องซื้อใหม่ร้องไห้กันเลย แต่ Logitech ให้ 3 ปีเลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ฮะไหนๆไหนๆมิกกี้ก็มาเนี่ยเห็นบอกว่าฝีมือไม่ธรรมดานะติด 1 2 3 มาตลอดเกม Audition ใช่ไหม
ครับ
เกมแนว music พี่ขอดูฝีมือมิกกี้หน่อย พอใส่หูฟังระดับเทพตัวนี้ไปแล้วเนี่ยฝีมือการเล่นจะเป็นยังไง นี่ต่อให้ด้วยนะใช้คีย์บอร์ด Logitech G710 Plus เลยนะเนี่ย
นี่คีย์บอร์ดดีเลย
นี่ครบเซตเลย เพราะตอนนี้โปรโมชั่นด้วยไง ซื้อ 2 อย่างแถมเมาส์
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมครบเซตอ่ะเดี๋ยวมิกกี้เดี๋ยวโชว์หน่อยดีกว่า
โอเคครับ
เรามาเข้าเกมดูกันดีกว่านะฮะ ดูซิว่ามิกกี้ระดับเทพเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเอาละครับ นี่ตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงพี่แล้วใช่ไหมครับมิกกี้ครับ
ได้ยินครับ
พี่ต้องพูดใกล้ๆใช่ไหมครับมิกกี้ครับโอ้นี่ตัว
ได้ยินเบามากครับพี่
หูฟังนี่เก็บเสียงดีมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าได้อรรถรสจริงๆไหนมิกกี้ฮะลองบรรยายหน่อยสิครับว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็เหมือนเข้าไปอยู่ในโลกเกมแล้วครับ
ครับผมพี่เชื่ออย่างนั้นฮะเพราะว่าพี่ตอบโต้อะไรไปเนี่ย
ครับเสียงข้างนอกตัดแล้วครับ
<laughs> แน่นอนว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยนะฮะหลายๆคนอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็หูฟังที่มันได้อรรถรสแบบ sound 7.1 แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบเฮ้ยเราอินไปกับเกมมากและยิ่งเป็นเกมแนวดนตรีแบบ Audition อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนลองบรรยายเสียงให้ได้ฟังเลยนะครับมิกกี้ว่าตอนนี้เสียงที่
บรรยายเสียงแล้วก็แบบ
ออกจากหูฟังเป็นไงบ้าง
ก็แยกเสียงเลยครับเสียงแบบดนตรีก็แยกเป็นเครื่องดนตรีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม พอตัว
เสียงใสมากครับ
Dolby Surround ด้วยเนาะตัวระบบเสียงนะที่ขับออกมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดพี่อยากให้มิกกี้ได้ยินเนี่ยพี่มี
ครับ
ตัวนี้ครับแผงควบคุมนะครับ volume นะครับอยู่ในมือพี่แล้วนะฮะถ้าเกิดพี่อยากแกล้งมิกกี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็พี่ก็ปิดตรงนี้นะครับ
เอ้ย
<laughs> แบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นการลดเสียงนะฮะ
มันก็ไม่ได้ยินแล้วพี่
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมครับเอาเดี๋ยวพี่เร่งให้นะครับถ้าเกิดอยากเร่งเสียงฮะก็เลื่อนแค่นี้เองครับดังไปไหม
ครับผม ไม่ดังครับกำลังดีครับ
โอเคนะแสดงว่าปรับมาพอดีแล้วนะครับนี่ฮะมีความสะดวกสบายมากเลยนะฮะเวลาเล่นเกมเนี่ยบางครั้งเนี่ยหูเรากดไปที่
ใช่ครับ
Windows ในการปรับเสียงเนี่ยคงลำบากนะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าเราอยู่ในเกมนะครับเราก็สามารถปรับที่แผงควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวแผงควบคุมเนี่ยก็จะสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้รวมไปถึงฮะปิดเสียงไมค์ด้วยนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยหูฟังตัวนี้มีไมค์ด้วยนะครับนี่ขอโทษนะเมื่อกี้นะ
ครับ ครับ
<laughs> เก๋ไหมเก๋ไหม ใกล้จบเพลงแล้วครับมิกกี้ครับมี miss บ้างหรือยังครับ
มิดแล้ว
miss อะไรครับ
นิดนึงครับนิดนึง
นิดหนึ่งเพราะพี่กวนใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่แหละฮะเก๋มากเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าเวลาเปิดเสียงในปกติมิกกี้เนี่ยชอบฟังเสียงแนวไหนครับ ใสๆเบสหนักๆหรือแบบไหน
ก็แล้วแต่เพลงครับ จริงๆเบสหนักๆก็ชอบนะครับ
ก็ชอบใช่ไหมครับ
ครับตืดๆเลย
แล้วหูฟังตัวนี้เนี่ยเสียงมันขับออกมาแนวไหนเอ่ย
ก็มันสามารถปรับได้ครับ ใช่
ขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับสไตล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอย่างของมิกกี้เองเนี่ยน่าจะต้องเป็นเพลงที่ต้องฟัง sound แบบเน้นจังหวะ
ใช่ครับ
เยอะหน่อยเพราะว่าอย่างเกมเนี้ยก็เป็นเกมที่แบบเฮ้ยเราต้องจับจังหวะนะฮะเพราะว่าจะมีพอครบทั้งห้องเนี่ยจังหวะที่4เราต้องกดปุ่ม Space Bar
ถูกต้องครับ
อันนี้เราต้องมีสมาธินะฮะที่ใช้ป่ะพี่เล่น
นี่พี่เคยเล่นไหมเนี่ย อ๋อ
<laughs> พอแล้วพอแล้วเก่งเก่งเกินละเก่งเกินละเยอะละโอ้โหอ่ะในบรรยายให้ฟังหน่อยครับว่าเวลาเล่น
<laughs> โอเค
Audition แต่ละเพลงเนี่ยหูฟังมีส่วนมากน้อยขนาดไหนกับการเล่นเกมของเราครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ
ครับ
ความสนุกเนี่ยมีส่วนเต็มเต็มเลยนะครับหูฟังดีเสียงชัดนี่แบบ
ครับ
สนุกไปแล้ว80%ครับคืออย่างน้อยเนี่ยเราเข้ามาฟังเพลงแล้วก็มีความสุขแล้วที่ได้ฟังเพลง
ครับผม
ครับแล้วก็เล่นเกมมันอาศัยการจับจังหวะอีก
อือฮึ
หูฟังนี่ก็แบบมีส่วนช่วยก็ถือว่ามากเลยครับในการจับจังหวะคือเราฟังเสียงมันถึงจะมีหลอดบอกในเกมแต่ว่า
ครับผม ครับ
จริงๆแล้วการจับจังหวะที่แท้จริงมันต้องเกิดจากการฟังครับ
แล้วตัว G430 นะฮะที่ทดลองเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมันตอบโจทย์ตรงนี้ของเราไหมครับ
โอ้ตอบโจทย์มากเลยครับก็หูฟังตัวนี้ก็ ถือว่ามีเสียงที่แบบครบเลย
ครับ
แล้วเสียงปรับให้ใสมันก็เป็นเสียงใสเลยครับและใส่สบายด้วยผมเล่นนานเป็นคนเล่นนานนะครับใส่นานก็ไม่เป็นไรหูไม่ปวดหูด้วยครับผม
ครับผม อันนี้ confirm การันตีนะขนาดพี่ลองใส่แป๊บเดียวรู้สึกได้ถึงความสบายนะ
ครับ ครับ
เหมือนกับไม่ใส่เลยอะเพราะมันนุ่มมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับก็ถือว่าถูกใจนะฮะยังไงใครที่เป็นเกมเมอร์ก็สนใจก็ลองดูได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะมิกกี้นะครับเรียกว่าเป็นแชมป์แล้วกันของเกมนะฮะแนว music นะครับผมรวมไปถึงนะฮะอีกหลายๆเกมที่ชื่นชอบด้วยถือว่าเป็นตัวแทนเกมเมอร์ที่วันนี้มาทดลองหูฟัง Logitech G นะครับผม 430 ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับหูฟัง Logitech G430 นะฮะเอ๊ะนี่ผมพูดหรือยังเนี่ย อ๋อพูดแล้วลืมไปใส่หูฟังอยู่โอ้เสียงมันเก็บดีมากเลยจริงๆเนี่ยสุดยอดเลยนะครับดูสิฮะสีสันนะฮะโอ้โหโดดเด่นนะครับผมถูกใจวัยรุ่นแน่นอนเลยนะครับใครที่เป็นเกมเมอร์ต้องชอบสีฉูดฉาดอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดีไซน์นะครับที่ออกแนวล้ำทันสมัยนะครับตัวนี้นะฮะมีไมโครโฟนด้วยนี่เก๋นะที่สำคัญครับผมนี่มีแผงควบคุมนะครับที่ตรงนี้ด้วยปรับ volume ของเสียงได้นะครับแล้วก็เปิดปิดไมค์ได้ตัวนี้สายเป็นสายถักนะครับและที่สำคัญเลยไฮไลท์นะฮะคือตัวนี้ครับแน่นอนว่าตัวนี้เป็นเสียง sound 7.1 ใช่ไหมก็ต้องมีตัวของ sound card นะครับนี่ฮะแล้วก็เป็นพอร์ต USB ให้เสียบกับตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของคุณได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะใช้ sound card ได้ไหมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวสายไมโครโฟนนะฮะกับสายหูฟังมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าจะได้เสียงเป็น 2.1 เท่านั้นเองนะครับ โอ้ work มากเลยอ่ะ ใช้ได้ทุกอุปกรณ์ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Logitech G นะฮะ 430 นั่นเองนะครับ Gaming Headset ตัวนี้ขอแนะนำแล้วกันใครที่กำลังมองหาหูฟังสำหรับเล่นเกมดี ๆ นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ เอาละครับ หมดเวลาของสัปดาห์นี้แล้วนะฮะ คงเจอกันใหม่ครั้งหน้าเลย ดูซิว่าจะมีของเจ๋ง ๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก ต้องติดตามให้ได้นะฮะ ผ่านทาง YouTube Channel ของ Logitech นั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้ฮะจากจักรจี้ไปแล้ว สวัสดีครับ เล่นเกมต่อแล้ว Yo man โปรโมชั่นเย้ยฟ้าท้าลมหนาวของ Logitech ถึงสิ้นปีนี้นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมฮะ ซื้อ Mechanical Gaming Keyboard ครับผมรุ่น G710 Plus พร้อมกับ Gaming Headset ฮะ G430 รับฟรีไปเลยทันทีครับ Gaming Mouse รุ่น G300 มูลค่า 850 บาท อย่าลืมนะถึงแค่สิ้นปีนี้ 2013 เท่านั้นนะครับ